From the dust I was born to
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นะครับเนาะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับวันพุธหรือว่าวันแห่งการขอเกมตามคำขอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่ามองหาเกม หรือว่าอยากได้เกมตามคำขออยู่นะครับก็สามารถขอมาได้ในใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะก็จะมาจัดให้ทุกวันพุธนะครับเนาะคลิปนี้จะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องที่ท่านผู้ชมได้ขอมาก็เลยจัดให้ในคลิปนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องหรือว่ามองหาเกมแนวเนื้อเรื่องน่าเล่นอยู่นะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ก็ใจคอคนที่ชอบเล่นเกมภาคต่อก็คือเกมที่มีชื่อว่า Deemo 2 นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว music เกมแนวเพลงที่จะทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงและเสียงดนตรีอันไพเราะซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ผสมแนวเนื้อเรื่องเข้าไปด้วยนะครับก็จะประมาณว่าเราเนี่ยจะได้เป็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่จะร่วมเดินทางไปกับตัวประหลาดตัวหนึ่งที่ล่องหน ที่มีชื่อว่า Deemo นะครับภายในตัวเกมเนี่ยก็ผสมการผจญภัยเข้าไปด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ยังคงเป็นแบบตัวของเวอร์ชันแรกหรือว่าภาคแรกเป็นแนว art นะครับสำหรับใครที่ชอบโหลดกันได้นะครับเนาะ
Oh, I will survive. Oh, I will survive. All the pain, all the hurt.
สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Animus นั่นเองนะครับสำหรับเกม Animus เนี่ยจะเป็นเกม Action RPG ตะลุยด่านตะลุยเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับที่เราเนี่ยต้องต่อสู้กับความมืด ระบบการต่อสู้ในตัวเกมจะเป็นระบบการต่อสู้แบบ Hack and Slash นั่นเอง หรือว่าการต่อสู้แบบ Critical นั่นแหละนะครับที่เราเนี่ยต้องคิดก่อนการโจมตี เพราะว่าบางทีนะครับศัตรูอาจจะโจมตีมาแบบว่าเราป้องกันไม่ได้ ในตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องให้เราติดตามอย่างเข้มข้นเลยนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆอยู่เหมือนกันอาวุธต่างๆเราก็สามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการแล้วก็เกมนี้นะครับจะรับรองระบบจอยหรือว่าระบบ controller ด้วยนะครับนอกจากใครที่ชอบเล่นอยู่แล้วก็สามารถไปลองเล่นกันได้ภาพกราฟิกภายในตัวเกมนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สามารถไปเลือกเล่นไปเลือกโหลดกันได้นะ
I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive.
เกมที่มีชื่อว่า Night in the Woods นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC ที่จะเป็นเกมผจญภัยตามสไตล์แนวเนื้อเรื่องหรือว่าแนวแก้ไขปริศนาเกมนี้นะครับจะมีเรื่องราวประมาณว่าเราจะได้รับบทตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นรูปลักษณ์คล้ายๆน้องแมวนะครับแล้วเราเนี่ยต้องกลับมาสู่บ้านเกิดของเราแล้วก็เผชิญหน้าเรื่องราวที่อยู่ในอดีตเยอะแยะมากมายที่อยู่ในเรื่องของ เกมนี้นะครับภาพมุมมองในการเล่นนะครับจะเป็นภาพมอง 2D ก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะ
Oh, I will survive.
ใครที่ชอบเล่นเกม PC ที่บอกลงมามือถือเล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า El Hijo นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวลอบเร้นนะครับซึ่งภายในเกมเนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่มีอายุเพียงแค่ 6 ปีเท่านั้นนะครับเราเนี่ยก็ต้องไปผจญภัยแล้วก็ผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้นะครับในแต่ละด่านนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเราเนี่ยก็เหมือนอารมณ์แบบเด็กซนอะไรประมาณนั้นที่จะไปผจญภัยในด่านต่างๆนะครับซึ่งภายในเกมนะครับจะตะลุยตามด่านตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกม ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับภาพมันจะออกแนว art art หน่อยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับเนาะก็สำหรับใครอยากเล่นก็สามารถเข้าไปโหลดเล่นกันได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับเนาะ
Used them and wasted all I am. I stayed this time. I follow the dots that are mine. I'm leaving you, and now I know you'll miss me when I'm gone. You'll miss me when I.
เกมครึ่งท้ายเนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมคอมที่ port ออกมามือถือเล่นอยู่นะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Blader Fury นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่น 2D ตะลุยผ่านด่านไปเรื่อยๆ ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความคล้ายคลึงกับตัวของเกมแนวตระกูล Souls หน่อยๆก็คืออาจจะเป็นตัวของ Hack and Slash นั่นเองนะครับก็คือตีแล้วก็โยกตีแล้วก็โยก แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีเนื้อเรื่องที่อ้างอิงกับตำนานจีนที่ผสมผสาน ตัวของนิยายจีนเข้าไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีบอสต่างๆให้เราไปจัดการค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับแต่ละบอสเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปเราเนี่ยก็ต้องใช้ทักษะที่เราได้เล่นมาในการจัดการบอสตัวนั้นๆนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมนะครับจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว 2D ที่ออกแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยๆภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมในสไตล์แนวนี้อยู่ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตังค์ก็รอมาลดราคาก่อนได้นะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะ
I stayed this time. I follow the dots that on my mind. I'm leaving you and now.
สำหรับเกมที่ 6 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า When the Past Was Around นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยจะค้นหาเรื่องราวในอดีตของเรากับตัวของคนรักของเราเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยเล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยต้องแก้ปริศนาในแต่ละด่านให้ได้แล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกออกแนวภาพวาดหน่อยภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่เล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Had a feeling we had something. Could
ก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวแก้ไขปริศนาแล้วก็มองหาเกมแนวแก้ไขปริศนาอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Cat Museum นะสำหรับเกม Cat Museum เนี่ยจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์สุดลึกลับนะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก็จะมีปริศนาให้เราแก้ไขค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นปริศนาเกี่ยวกับแมวนะครับเพราะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยก็จะมีแมวค่อนข้างเยอะเลยมีทั้งแมวที่เป็นแบบแมวปกติหรือว่าแมวกลายพันธุ์เลยนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะออกแนว artwork หน่อยภาพในการเล่นเกมนี้นี่ครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้แต่ว่าเกมนี้เขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยไปทดลองเช่าพักนะครับเขาเนี่ยก็จะให้เราเสียตังค์ใครที่อยากลองเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้หรือว่าสำหรับใครที่ลองแล้วชอบแล้วก็อยากซื้อแบบเป็น full game นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับผม
Been craving. Let me in now, don't be shy.
We can be a summer story where dreams and reality collide.
ชื่อว่า Fury Unleashed นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกม PC ที่ port ออกมามือถือกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับเกม PC ที่ port ออกมามือถือสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Roguelite RPG ที่บวกผสมแนว Contra เข้าไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับสามารถเล่นในทั้งแบบโซโล่แล้วก็แบบ co-op เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับมีบอสมากถึง 40 บอสให้เราไปลุยหรือว่าไปจัดการกันเลยคือมากมายมากๆตัวเกมมีระบบการอัปเกรด skill มีระบบไอเทมต่างๆที่เราเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นมาจากการปลดล็อกในด่านต่างๆนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะมีความสวยงามอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปเนาะก็จะเป็นออกแนว Pixel Art เนาะแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้างสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้ยังไม่มีใน store ไทย มีเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับคนที่เล่น iOS นะครับก็น่าจะสนุกกับเกมนี้อยู่แล้วก็เป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะ
'Cause you know what you think. What you think.
ชื่นชอบเล่นเกม PC ที่บอกมามือถืออยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Street of Rage 4นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่นเดินหน้าตะลุยผ่านด่านไปเรื่อยนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องภายในเกมเนี่ยจะพูดถึงเหล่าอันธพาลของเมืองนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องไปช่วยเมืองหรือว่ากอบกู้เมืองมาให้ได้ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแล้วก็แต่ละตัวละครมี skill แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มีความที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับตัวเกมนะครับยังสามารถเล่น co-op เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเช่นเดียวกันมีระบบการเชื่อมต่อจอย controller ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบเล่นในจอยมือถือแล้วไม่มันอยากต่อจอยนะครับก็สามารถต่อได้แล้วก็ตัวเกมจะมี 12 ด่านให้เราไปเล่นกันด้วยตัวเกมนะครับจะมีภาพกราฟิกออกแนว 2D นะครับก็คือมันจะออกแนวการ์ตูนหน่อยๆแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีงบนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตังค์รอมันลดราคาก่อนก็ได้นะครับผม
Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive.
ชื่อว่า Farty Different World นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG ผสมแนวประจนภัยเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเล่นฟรีอยู่แค่ 2 ตัวละครเท่านั้น หรือว่าสำหรับใครที่จะเล่นอีก 4 ตัวก็ต้องเติมเงินซื้อนะครับเติมเงินซื้อด้วยเนาะแล้วก็ตัวเกมนี้ครับเป็นเกมแบบ Open World ให้เราเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสามารถไปฟาร์ม ไปตกปลาไปประจนภัยนะครับแล้วก็สามารถเอาอุปกรณ์เนี่ยมาเพิ่มหรือว่ามาอัปเกรดได้ แล้วก็สามารถสังเคราะห์ยา สามารถเรียนรู้ทักษะ หรือว่าจะหาตี้หาทีมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้ค่อนข้างจะเล่นได้ตามอิสระตามใจชอบเลยนะครับเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่น RPG เล่นเพลินๆเล่นมันๆแล้วกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่กินสเปคภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 เลยนะครับผม
I will survive all the pain, all the hurt, all the lessons I have learned. I am stronger now. I won't let me.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมตามคำขอที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันไม่น่าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
Phoenix in the night, my soul rise. From the darkness to the light, I feel alive. I